การแปลผสมดาว 22 ปัจจัย 231 ศูนย์รังสี ในตอนนี้ก็จะสรุป ปัจจัย 3 ปัจจัยถัดไปคือลำดับที่ 789 ได้แก่ดาวพุธคือความคิด ได้แก่ดาวศุกร์ คือความชอบ ได้แก่ดาวอังคาร คือ การกระทำคิดพูด ขออภัยครับ คิด ชอบทำหรือ การเคลื่อนไหวปัญญา ความรักความพอใจ การ ดำเนินการปฏิบัติการ action นะฮะ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นดาวที่เป็นกิจกรรมโดยตรงที่เจ้าชะตาแสดงออกในด้านต่างๆในฐานะเป็นสิ่งมีชีวิตในฐานะที่เป็นคนซึ่งเราจะมีกิจกรรม อยู่3ด้านที่เป็นหลักนี่แหละครับคือการคิด ความชอบในสิ่งต่างๆแล้วก็การปฏิบัติการการกระทำนะครับ